เอ็ม โอ ยู ในการร่วมมือเกี่ยวกับงานวิจัยและการดูแลผู้ป่วยหลอดเลือดสมองหรือสโตรก ถือเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญในการพัฒนานวัตกรรมและเพิ่มพูนองค์ความรู้ในการดูแลผู้ป่วยหลอดเลือดสมองหรือสโตรกของประเทศไทย กับพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ในการร่วมมือเกี่ยวกับงานวิจัยและการดูแลผู้ป่วยหลอดเลือดสมองหรือสโตรกระหว่างบริษัท ซี เอฟ พี ซี Pharma Thailand ผู้พัฒนาผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาที่มีสำนักงานใหญ่ในประเทศจีน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล สถาบันชั้นนำทางการแพทย์ที่มีชื่อเสียงในด้านงานวิจัย ความรู้วิชาการ และการบริการผู้ป่วยในระดับแนวหน้าของไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการร่วมมือทางด้านงานวิจัย การแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และพัฒนาการดูแลผู้ป่วยนวัตกรรมใหม่ โดยมุ่งหวังเพื่อเพิ่มพูนองค์ความรู้ด้านการรักษา และการจัดการผู้ป่วยสโตรกผ่านความร่วมมือทางด้านการศึกษาวิจัย และเปลี่ยนความรู้ทางวิชาการ เทคโนโลยีทางการแพทย์ และยานวัตกรรม
วันนี้มีพิธีที่สำคัญมากนะครับ ระหว่างทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลกับทาง ซี เอส พี ซี ซึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่นะครับของทางประเทศจีนในการพัฒนายาต่างๆที่เกี่ยวข้องศิริราชเป็นสถาบันการแพทย์ของแผ่นดินที่ดูแลคนไข้มาจำนวนมากมาตลอด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปีครับ แล้วหนึ่งในสิ่งที่เราต้องการคือการดูสุขภาพของประชาชนไทยให้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรง ปัญหาเรื่องสโตรกเป็นปัญหาใหญ่ซึ่งเกิดจากปัญหาของเรื่องของ โรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่อโดยเฉพาะเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงหรือไขมันสูงครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องมีความร่วมมือกับพันธมิตรที่มีความเชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ยาหรือการรักษาอย่างหลายๆอย่างที่จะทำให้เราสามารถดูแลคนไข้สโตรกได้อย่างทันท่วงทีด้วยวิทยาการที่ดี ลด การเสียชีวิตลดการพิการอย่างถาวร ซึ่งศิริราชเราโชคดีครับ เรามีศูนย์โรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งมีอาจารย์หมอยงชัยเป็นผู้นำในการดูแลในด้านนี้ ซึ่งวันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำข้อตกลงร่วมมือในการทำวิจัยหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเรื่องยา หรือกระบวนการต่างๆ ที่จะทำให้คนไทยเราจะห่างไกลหรือว่าหายจากโรคสโตรกที่เป็นปัญหาใหญ่ครับศิริราชเองก็เป็นโรงพยาบาลที่มีประชาชนมารับการบริการเยอะมากอยู่แล้วนะครับ ต้องเรียนเลยครับเป็นเป็นโรงพยาบาลของคนไทยจริงๆครับ แต่ในอนาคตเราจะมีการเปิดโรงพยาบาลอยู่ในส่วนของพื้นที่บางโพหรือในส่วนที่ใกล้ๆรัฐสภา ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติแล้วเป็นสถาบัน การแพทย์ศิริราชนานาชาติ ซึ่งน่าจะเปิดขึ้นหลังจากปี สองพั ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งในขณะนี้อยู่ระหว่างการออกแบบและก็มีการสร้าง ซึ่งตรงนี้แหละครับจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถทำให้ชาวต่างชาติที่มีความเชื่อมั่นในมาตรฐาน แล้วก็สิ่งที่คนไทยเราสามารถที่จะช่วยรักษาคนคนไข้ได้ ก็จะมารับการรักษาได้มากขึ้น ก็จะเสริมนโยบายของทางรัฐบาลในเรื่องของการเป็น Medical Hub ต่อไปครับ
ศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราชจัดตั้งมาประมาณ สิบ ปีแล้วนะครับ ที่ผ่านมาก็ได้มีการดำเนินนโยบายเชิงรุกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาหรือการป้องกันนะครับ ที่ผ่านมาเรามีนโยบายเชิงรุกด้านการรักษาก็เป็นเรื่องของการทำรถ Mobile Stroke Unit ที่หลายๆท่านก็ที่ติดตามข่าวก็รับทราบดีว่ามีการให้บริการไปกว่า สามพัน ราย แล้วก็ในพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา และเขตห่างไกลของทั่วประเทศนะครับ ภาคกลาง ภาคเหนืออีสาน ตะวันออก ตะวันตก ภาคใต้ลงไปหมดทุกพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันมีการ จับมือกับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชที่มีเครือข่าย ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศนะครับ ก็ ก็จะมีการขับเคลื่อนโครงการนี้เพื่อที่จะเป็นการนำองค์ความรู้แล้วก็นำอุปกรณ์ต่างๆลงไปให้ประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ลดความเหลื่อมล้ำของการรักษา อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของการป้องกันก็มีการสื่อสารด้านเชิงของการความรู้ของโรคหลอดเลือดสมองรวมทั้งการป้องกันโรคผ่านโครงการแสงน้ำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตปีนี้จัดเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ เฉลิมพระเกียรติ ในปีนี้มีผู้เข้าร่วมโครงการประมาณ สามแสนหกหมื่น รายนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของโครงการนี้จะถูกนำสู่มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ซึ่งในปีนี้เนี่ยได้มีการ ดูแลแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด ล้านบาทที่จะเข้าสู่มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เพื่อไปสนับสนุนโครงการแรกก็คือโครงการของรถ Mobile Stroke Unit รถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่ ทีนี้เรื่องของยาปัจจุบันก็มีการก้าวหน้าไปมากนะครับ ความข้อตกลงในวันนี้กับบริษัท ซี เอส พี ซี เนี่ยก็เป็นก้าวแรกแล้วก็ก้าวแรกๆของการพัฒนาและความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานวิจัยที่จะนำยาต่างๆเข้ามาวิจัยในกลุ่มประชาชนชาวไทยว่าใช้ได้ผลดีมากน้อยเพียงไหน แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายการรักษาพยาบาลในโรคเหล่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งยาตัวใหม่ที่สามารถใช้ได้ง่ายกว่า แล้วก็สามารถใช้บนรถ Mobile Stroke Unit ได้ อย่างดีนะครับ อันนี้ก็เป็นก้าวแรกๆของความร่วมมือก็หวังว่าความร่วมมือนี้จะนำไปสู่การพัฒนาร่วมกันระหว่างไทยกับจีนในอนาคตครับครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของภาระโรคของประเทศที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับ เพราะโรคหลอดเลือดสมองเป็นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นแล้วพิการ รวมถึงกลุ่มที่รอดชีวิตก็จะมีปัญหาเรื่องสมองเสื่อมหรือความจำเสื่อมต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นเบอร์หนึ่งคือขอให้ช่วยกันป้องกันโรคให้ดีนะครับ อันที่สองคือถ้าเป็นแล้วต้องรีบมาโรงพยาบาล และความร่วมมือนี้เนี่ยจะนำพา การวิจัยและการพัฒนาเรื่องต่างๆที่เป็นเทคโนโลยีของการรักษาโรคไปสู่การเป็น medical hub ของประเทศและของจุดต่างๆทั่วโลกตามลำดับครับขอบคุณครับ
แนวทางที่ดีที่สุดคือการป้องกันนะครับ ก็อยากฝากประชาชนและสังคมทราบว่าโรคเหล่านี้เป็นโรคที่สามารถที่จะมีการดูแลนะครับ ในแง่ของการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาสโตรกได้ หากเราทราบว่าเรามีความเสี่ยงโดยเฉพาะในเรื่องของโรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่อ เช่นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ก็ควรจะต้องไปพบแพทย์เพื่อได้รับยาที่เหมาะสม รวมถึงการรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์นะครับ อันนี้สำคัญมาก แล้วก็มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอฮะ จะเป็นออกกำลังกายอะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบเป็นเรื่องที่ดีหมด แล้วก็อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นการที่เราสามารถป้องกันภาวะสโตรกได้ ผมเชื่อว่าอย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าเราสามารถป้องกันตัวเองได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดี เพราะเมื่อไหร่เราเป็นแล้ว เราก็ไม่แน่ใจว่าการรักษานั้นจะสามารถกลับทำให้เรากลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ อันนี้ก็ฝากทางสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนทราบด้วยครับ